สวัสดีจ้าวันนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้จ้าหน่อไม้บั้มพี่น้องหน่อบักใหญ่ดิแม่เราไปหามาหาก็มามาหันแล้วพี่น้องแล้วก็มาซ่อมซ่อมแล้วก็สิเอาไปขายตามออเดอร์เพิ่นสั่งไว้เรียบร้อยแล้วจ้านี่น้องหามาคราวเดียวนึงเด้นะพี่น้องจ้านะแต่ละหน่อหน่อไม้บั้มหน่อไม้อันนั้นน่ะหน่อไม้นางดิน
ถ้าอยากได้ส่ง
ถ้าอยากได้ก็ เขาเจ้าสั่งมาก็คือสิบ่พอส่งดอกพี่น้องเขาเจ้าทางบ้านก็สั่งแล้วมาสั่งถึงบ้านเลยจ้ะก็สิบ่พอส่งให้พี่น้องดอกคันพี่น้องสนใจก็ได้ นี่จ้ะแม่เราหาขายเป็นอาชีพหลัก สาวอีสานก็ไปเก็บเห็ดละโงกมานี่ ได้ก็บ่หลาย ดินมันแห้งพี่น้องดินอันมันบ่ทันนั่นเทื่อมันได้แต่อันเห็ดดินกับเห็ดละโงกบานพี่น้องได้บ่หลายจ้าเมื่อวานนี้ได้หลายอยู่ ได้เห็ดปวกได้อิหยังพร้อมเห็ดละโงกจ้าขายสดจ้าบ่ได้ต้ม เพราะว่าเพิ่นสั่งเพิ่นสิเอาไปแกงว่าซั่นจ้าพี่น้องอยากสนใจก็ไปอีสานบ้านๆ <laughs> ก็สิส่งให้บ่ได้ดอกเพราะว่า มันมีบ่หลายเนาะจ้ามันเป็นนั่นหน่อไม้หน้าแล้งฝนบ่ค่อยตก เพิ่นสั่งมาก็เลยไปกลมาให้อันเขาเจ้าตามที่เพิ่นต้องการจ้าสาวอีสานก็สิล้างเห็ดจักบาทก่อนพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดเฟืองนี่ล่ะ
ขนาดกว่านะ
ล้างเห็ดละโงกก่อนพี่น้องแม่ขายโลละห้าสิบบาทจ้าหน่อน้อยหน่อใหญ่ขายราคาเดียวกันจ้ะสะอ่อนหน่อขาวๆอวบๆอืมพี่น้องขาวขาวขาวเบิดทุกหน่อเลยแล้วก็สั่งเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆคนนี้นำเด้อจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องสาวอีสานบ้านๆ สวัสดีค่ะ